โอ้ย หลายครับ อันนี้น่าจะประมาณ
กี่ตัว
มันขายไปเบิดครับ อันนี้น่าจะได้ 60 กว่า สวยปะ
มันตะมันแท้ มันตะมันแท้
แบ่งเก็บสี่ซุมื้อ
อุ้ย
นี่นี่
เอาไป เดี๋ยว นี่เอาไปอบไป เอาไปอบ
ใช่ เอาไปเข้าตู้ฟัก
ไปล้างไว้ให้นี่
อันเอาไปทำความสะอาดอยู่
อาดซื่อๆ เดี๋ยว
แม่นครับ เอาไปเช็ดเช็ดให้มันงามๆ
โอ้
ซุมื้อ
งามงามงาม
งามบ่
งาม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 
บ่
มันแท้ มันแท้
อันนั้นลกอันก้าจะบาทนี่ครับ
โอ้ย อันยายนี่
ลกเอาไปซ่อมของเจ้าของ
เอาไปซ่อมของเจ้าของ
ไอ้เจ้า กระจอดกระจอดกระจอด พอแล้ว
กล้าพอไหม
ฮะ
กล้าฟรีเอาไปใส่นาเจ้าของมันเถอะ
แม่น
โอ้ย สุดยอดเลยครับ
เอาไปซ่อมข้าว
เอาไปซ่อมข้าว
ซ่อมยังไงแม่
เอาไปซ่อมที่มัน
แต่ว่ามันเห็นบ่ห่างเด้
มันบ่เกิด
มันเหลือเกิน
มันเหลือเกิน
เกินไป
มันห่างกันเกินไป
มันไม่มีข้าวเกินไป มันเดิน มันเดินอยู่นี่ล่ะ
เออ
ซ่องตากออกนี่แหละ
อันที่เฮาเอาไปซ่อม ไปซ่อมหน้าหว่านหรือซ่อมหน้าดำนี่แหละ
ซ่อมหน้าหว่าน
ซ่อมหน้าหว่าน
เอากล้าดำไปซ่อมหน้าหว่าน
แม่น
เอา สุดยอดเลย ซุมื้อนี้เขาเจ้ากำลังกลับมาดำกันนี่เนาะ
เออ แม่น
โอ้ย อยากดำอยู่อ้าย มันเฒ่าแล้ว
แม่นบ่
ดูดิ เขาว่านั่นน่ะ
บ่
เดี๋ยวนี้เมื่อวาน
เขาดำ เราไปดูเขา
3 ปีแล้ว
ดำได้จัก
หน้านี่เบิ่งบ่ได้เลย
เละเทะ
หก
หก
วิเวทนี่
นั่นของน้าหวันนั่นดำงามงาม
นั่นแล้ว นั่นแหละ เห็นยายเห็นนั่นน่ะ โอ้ย มาคักหลาย
จังว่าผมว่าทุกมื้อนี่เขากลับมาดำก็คือเขาค่อยๆ ดำไปไหม คือตะกี้เห็นไหม
มันเป็นจังซั่นนี่อ้าย สายไฟแรงสูง นั่นบักใหญ่
ฉันยายเด้อนี่
ใหญ่กว่าทางนี้
ยายบ่ดำ ยายบ่หว่านเลยนี่
มันอยู่ใกล้ไม่ได้
ทำไมอะ
รัศมีมันน่ะ
บ่
ยายบ่หว่านเลย
แม่น
ยายถ้าดำอย่างเดียว มันอยู่ไกลเกิน
สายอันนี้
ยายอยู่ไกล
ใต้ดินน่ะ มันเอาไปติดคูเลย เอาไปฝังไว้คูเลยอ่ะ
บ่
สายฟ้าลงที่ลงดินน่ะ
ไฟแหม
มันเลยบ่เกิด
ยายสิไปอยู่ตรงไหน
ไฟ
นอกจากไปไกลๆ
นะ เห็น
เอาเขาพาดใส่นาเฮานี่ เขาได้เสียตังค์บ่ เขาได้เสียเงินให้เฮาบ่
เสียนั่นน่ะ แล้วปลูกเนี่ย บ้านนั่นน่ะ หลัง
ปลูกบ้าน แต่เอาเงินมาปลูกบ้าน
โอ้ แค่สายไฟผ่านนานี่ก็ได้ตังค์
ได้ตังค์ กกไม้กกใจ ทำได้สำ
ไว้เขาไล่ เก็บเขาไล่ให้เลย กกซ้ำนี่ซ้ำนี่ กกไม้กินได้
ห้องน้ำห้องส้วม
ไม้กินต้นกินได้
จ้า
เขามาไล่จ่ายตังค์ให้เลย
แม่น งัวก็ต่างหาก เถียงนา เถียงนาที่เฮาเซาไปเซากินข้าวกินน้ำ ก็ต่างหาก
เขาตีให้มาเลย
ตีให้
ตีราคาให้เลย
เดี๋ยวนี้ตีให้ต้นไม้เลย
เออ
9,000 7,000 30,000 50,000
โอ้ เขาตีให้ไปเลยมันเถอะ
เออ บ่ได้รวมกันกับ
มื้อนี้นาเฮาสามารถขายได้ต่อบ่ กันนั่นแล้ว
บ่ได้
บ่ได้
แม่น
เขาซื้อ
ไผสิกล้าไปเอาล่ะ
เขานั่นไปแล้ว เขาซื้อ
เขาซื้อ
ผ่านไปแล้ว
อาทิตย์ เดี๋ยวสิเว้าสู่ฟัง ที่นาอันเขาที่คนตายที่แม่ก็ตาย ลูกก็ตาย
แม่ก็ตาย ลูกก็ตาย
ได้ 800,000
เสาไฟลงบัก
เหยียบล้านนะ
ได้ 800,000
ไฟมันลงใส่คนน่ะ
จ้ะ บ่
ลงเสาไฟข้างๆ บางไงไหม คือไอ้ต้นนั่นล่ะ นั่น
แม่ก็ป่วย ลูกก็ป่วย ลูกตายก่อน แม่ตายทีหลัง
แล้วเป็นหยังคือป่วย
ตายหนีจากนา ได้เงินมา ได้แค่ใช้แค่แสนเดียว
อ๋อ หมายถึงว่าตายหนีจากเงินก่อน
ตายหมด ตายหนีจากทรัพย์สินหมด
เอาแล้วผู้ใดใส่ล่ะบัดนี้
ไม่มี
พี่ชาย
น้องชาย
ชายเขา
โอ้ เขาอันเอาสายไฟผ่านนาเนี่ย เขากำลังสิจ่ายตังค์
จ่ายแล้วเรียบร้อย
เขาก็ เออ จ่ายเรียบร้อย เขาก็ได้ใส่เงินแค่แสนเดียว
ใส่ได้แสน แสนกว่าๆ
แอละแน่ก่อน
แอละแน่ก่อน
โอ้
ลูกไปก่อน เลย แม่ไปตามหลัง
เออ
หมดเลย
แอละแน่เลย
หมดเลย
ไปหมดเลย มีลูก
สาวผู้นี้
มีลูกผู้หนึ่งกับแม่ แค่นั้นจบเลย
เอา ผมก็รู้เด้ว่าอันที่อันสายไฟผ่านนาก็ได้เงิน
ว้าย
บ่
ได้
ได้เนาะ
เจ้าผ่านไป 5 ไร่ 6 ไร่ ไร่ละแสน
พี่น้องทุกคน
ไร่ละแสนเลย
ได้ล้านหนึ่ง
ผ่านนาซื่อๆ เนี่ย
ล้านสอง
อยู่ล้านสองใช่ไหม
ล้านสอง
กกละหกแม่นบ่
เออ อยู่หั่นได้
หกกว่าแม่นบ่
อยู่ทงเทิงได้ 600,000 มันก็ล้านสอง
ล้านสอง
ปาดโถ สุดยอดอีหลี เพียงแต่ว่าเฮากับปลูกเขายังบ่ค่อยเกิด
800,000
ได้ปลูกได้ 800,000 แต่ว่าเวลาฟ้าฮ้องฝนฮ้อง
แล่นหนี
หนี
ห้ามใกล้
หนี
ต้องให้
โทรศัพท์หนึ่ง
ต้องน้ำนี่ก็บ่ถึง
โทรศัพท์หนึ่งห้ามเล่น ห้ามถือไป ฟ้าวหนี รีบหนีเลย
อันไฟฟ้าแรงสูงเนี่ย
จ้า
แฮงกว่านี้
มันแฮงกว่าเส้นนี้นี่
มันแฮงกว่าสายนี่
มันแฮงกว่าตรงนี้เลยนี่
ครับ อันนั้นสายเส้นนี้บ่
นี่
โอ้
สายใหญ่นะ
ใหญ่กว่าตัวนี้
แสดงว่าเขาจะฮอดจุดหมายนี่หมดเงินหลายล้านตัวหั่น
ว้าย จักสอบ จักสอบเร็ว
เขาขับเครื่องบินมาดูผ่านสายไฟเขาเลย
ครับ
มาตามทางสายไฟ
เจ้าคิดว่าเขาขี่บอกเอาต้องมอง ต้องมอง ต้องมองไปนำสายไฟเถอะ
โดน
เออ เออ เออ
นานหรือเปล่า
เออ เขาตรวจสายไฟเขาแม่
เขาเฮ็ดไป
มาหลายรอบแล้ว
ครับ
เดี๋ยวนี้
ต้องมอง ต้องมอง สายหนึ่ง ต้นหนึ่ง ต้นหนึ่ง เจ้าว่ามันหมดเท่าไหร่ ทั้งซื้อที่ ทั้งต้นนั่น เจ้าว่ามันหมดจักล้าน
โอ้
เออ
ไป
ได้ 170,000
170,000
170,000
น้อยๆ เนี่ย
จ้ะ
สุดยอดเลยครับ
รวมกับอันถือกัน
ต้นไม้เด้
ต้นไม้เขายังตายที่หลัง
เออ
เพราะไทยเขามาจ่ายที่หลังมื้อวันที่เท่าไหร่ 9,000
ต้นไม้น่ะ
ดอกไม้ ดอกไม้นี่ กกเขียบไหม รู้จักกกเขียบบ่
เออ รู้จักอยู่ครับ
บักเขียบ บักเขียบ
บักหว่า บักอะไร
บักเขียบก็ได้
ได้
ห่วย
บักผักขา ของกินได้ไหม
เออ
ไม่กินได้
ผักขาเขาก็ใจ
แม่น ผักขา
เออ
เออ ผักขา
ห่วย สุดยอดแท้เนาะ
โอ้ย เป็นนี่ได้หมดทุกอย่าง
ผมก็รู้ดีนี่
เขาซื้อแล้วเด้อ ให้ก็ยังให้อยาก
อยากให้ไปนาเจ้าของซะ ผู้อยากนั่นก็เลย
อยากให้ถือ
เพราะว่าเฮาได้เงินตอนนาเฮาก็ยังอยู่คือเก่า
แม่น
ยังก็ยังคือเก่า แต่ว่าเฮาอันตราย
มาอันตรายเฮา
มันอันตรายเฮา เพราะว่าเฮาสิฟ้าฝนตก ทุกข่อยวัดมืดๆ ทุกข่อยเข้ามาเลย
ย่าน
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 หนีมาย่าน
ฝนตกจังซี่ย่างไกลให้ไวเลยที่สุด
ไว
พอรัวลงคือคนสัตว์เลย
บ่
มันอันตราย
จับนกบินตามนี่ก็ตาย
นกบินไกลก็ตาย
ตาย
เห็นกับตาเลยมันเถอะ
แม่น พ่อใหญ่ตอดว่า รู้จักพ่อใหญ่ตอดมันเปื่อยบ่
ครับ
นั่นล่ะ บ่ ว่าพ่อเจอเรื่อย
นกบินผ่านน่ะ นกบินผ่าน ตำสายไฟตายเลย
ตาย
มันตกใจ
เรายังเว้นไม่ตาย
มันตำสายไฟน่ะ นกขาวขาว นกกระยางน่ะ นกปากห่างน่ะ
เรียบร้อย
ไปตำผ่านสายไฟ แค่มัน
เรียบร้อย
มันก็ตกลงมา เรียบร้อยเลย ก็เรียบร้อยเลย
โอเคครับ ไปละ เดี๋ยวพวกเจ้าเสียบ่ได้ดำนา ครับ